รหัสบุคคลดึงในหนึ่งขึ้นมา ดึงในหนึ่งขึ้นมา ขั้นตอนที่สามกับสี่อยู่ด้านล่างแล้วติ๊กถูกหลังข้อหนึ่ง เลือกประเภทแรกที่เขาซื้อคือหุ้น สมาชิก จำนวนหุ้นที่ซื้อเปลี่ยนจากหนึ่งที่มันขึ้นมาเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ enter ประเภทที่สองติ๊กถูกหลังข้อสอง ติ๊กถูกหลังข้อสอง เลือกประเภทหุ้นคือ หุ้นเงินออมสัจจะ จำนวนหุ้นที่ซื้อขึ้นมาจากเป็นหนึ่งเปลี่ยนเป็น สามสิบ อ่าได้ไหม แต่สำหรับบางท่านอาจจะเจออย่างนี้ครับในข้อที่ บรรทัดที่สองเนี่ย ไอ้เครื่องหมายถูกเนี่ยไม่สามารถติ๊กได้มีไหม อ่าก็หมายความว่าท่านจะต้อง ติ๊กถูกใหม่ในข้อหนึ่งเลือกประเภทหุ้นใหม่ ถ้าไม่ตามสเต็ปบรรทัดที่สองมันจะทำการปิดเลยไม่ให้ท่านทำต่อละ จากซ้ายไปขวา เลือกใหม่เลยครับ อ่าอย่างนี้นะ ครบถ้วน พิมพ์ฟอร์มเลยครับ ถ้าไม่พิมพ์ต้องกดปุ่ม บันทึกอ่าผมบันทึกแล้วไม่พิมพ์แล้ว ปึ๊บ จบข้อ เก้าครับ จากข้อเก้าครับข้อเก้าในหนึ่งซื้อมาอยู่สองประเภทใช่ไหม โดยหุ้นเงินออมสัจจะซื้อมาสามสิบนะต่อเนื่องครับจากข้อเก้ามาข้อสิบสี่ สิบสี่ครับนายหนึ่งครับขอถอนหุ้นเงินออมสัจจะสิบหุ้นเคยซื้อมาในข้อเก้า สามสิบถอนออกสิบเหลือยี่สิบนะอ่าดูที่ได้ป่ะ ถอนหุ้นประเภทเลือกเป็น ถอนนะเปลี่ยนก่อนนะ ถอนหุ้น รหัสบุคคลก็ดึงนายหนึ่งขึ้นมาครับ เสร็จแล้วด้านล่างครับก็ติ๊กถูก หลังข้อหนึ่ง เลือกประเภทหุ้นที่ต้องการจะถอนออก มันต้องเจอกี่หุ้นครับ สองนะ ถอนหุ้นครับนายหนึ่งติ๊กถูกครับจะต้องเจอมาสอง นะใครไม่ทำข้อเก้ามันจะทำต่อข้อนี้ไม่ได้ถูกไหมมันก็จะดึงหุ้นที่นายหนึ่งเคยซื้อขึ้นมาแค่นั้นเอง เราก็เลือกหุ้นเงินออมสัจจะ หุ้นที่มีอยู่มันจะขึ้นมาให้เองว่าเคยซื้อไว้สามสิบอันนี้มันขึ้นมาเองนะ เราก็เปลี่ยนจำนวนหุ้นที่ขายหรือถอนตรงนี้ครับจากหนึ่งเป็นสิบ อ่าเสร็จปิดเลย พิมพ์ก่อน บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วโอเค อ่า จำนวนเงินที่กองทุนจะต้องจ่ายคืนนายหนึ่งก็คือ หนึ่งพัน บาทครับ และหุ้นเงินออมสัจจะของนายหนึ่งก็ ลดลงเหลือยี่สิบ เรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยนะโค้ดออกครับ จบข้อสิบสี่ ต่อไปครับ กลับมาข้อสิบครับข้อสิบเดี๋ยวให้เวลาอ่านเกี่ยวกับเรื่องกู้แต่จะเป็นการกู้ทำการทำสัญญาที่ไม่เหมือนกับสองข้อที่ผ่านมาครับอ่ะลองอ่านดู อ่ะโอเคข้อสิบครับ อยู่หน้าจอไหนกากบาทออกมามาที่หน้าบันทึกกู้เงิน บันทึกกู้เงินครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลย มาหน้าจอคำขอกู้หน้าแรกครับก็มีสามขั้นตอนใช่ไหม ประเภทครับเลือกเป็นประเภท เงินกู้บัญชีสี่สวัสดิการครับ เงินกู้บัญชีสี่สวัสดิการคลิกเลย ขั้นตอนที่สองครับรหัสสมาชิกครับจุดๆสีชมพู ดึงผู้กู้ขึ้นมาครับใครเอ่ย นายขอไข่ อ่าขอไข่กู้ครับดับเบิลคลิก มาขั้นตอนที่สามส่วนขั้นตอนเอาเพิ่มเติมสำหรับประธานนี้ขอข้ามไปนะเวลาทำจริงก็ใส่ข้อมูลให้ครบ อ่าอ่าขั้นตอนที่สามอยู่ตรงนี้ครับผ่อนชำระเป็นงวดข้อนี้เป็นรายเดือนรายปีครับ รายเดือนเหมือนกันครับอ่าโอเคถูกต้องจำนวนเงินที่ขอกู้ครับกี่บาท ห้าพันอ่าใส่เลยห้าพัน Enter ด้วยนะ เอามือออกจากเมาส์แล้วก็ Enter จำนวนงวดที่ต้องการผ่อนกี่งวดครับ พิมพ์หกทับไปเลยครับ Enter ต่อ ระยะห่างในการคืนเงินงวดละหนึ่งเดือนถูกต้องยัง ถูกต้องแล้วก็คือเดือนหนึ่งมาจ่ายครั้งหนึ่งครับ Enter ต่อครับ อ่าสำหรับคนที่กำลังใส่อยู่ใส่แบบนี้ครับนะ ทันนะครับโอเค Enter ต่อปุ๊บ จำนวนอย่างน้อยครับ ที่ต้องชำระแปดร้อยสามสิบสี่เท่ากันไหม เท่ากันแต่อันนี้เป็นเพียงแค่ เงินต้นเท่านั้นเพราะ ข้อนี้ กองทุนบอกว่าอัตราดอกเบี้ยกำหนดเองใช่ไหมกองทุนจะต้องใส่ ดอกเบี้ยสองร้อยบาท ในแต่ละงวดทั้งหกงวดเองวิธีใส่ครับของเราไม่ต้องใส่ในตารางนะเห็นไหม ถ้าสังเกตในตาราง ช่องเงินต้นจะมีแต่ช่องดอกเบี้ยไม่มีเลยสักช่องเห็นไหมครับเราต้องใส่เองแต่ไม่ใช่ใส่ในตารางครับใส่ตรงนี้ครับ